คนต่อไปนะคะก็เป็นคนที่ริเริ่มล่ารายชื่อคนแรกนะคะ ก็คือผู้จัดการไอลอพี่เป๋ายิ่งชีพอาชานนท์ ขอเสียงหน่อย
ทุกท่านครับบรรยากาศคุ้นๆนะครับ แล้วก็พูดกันเรื่องเดิมๆนะครับ ที่เอาที่เรื่อง วันนี้ 6 เมษายนนะครับ เป็นวันครบรอบ 4 ปีเต็มของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ เราก็มาเริ่มแคมเปญ กันอีกครั้งหนึ่งที่จะขอคนละชื่อรื้อระบอบประยุทธ์นะครับ 7 สิงหาปีที่แล้วมันผ่านมาแป๊บเดียวเองนะสำหรับผมมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่ามันผ่านมาแป๊บเดียว 7 สิงหาปีที่แล้ว ซึ่งเป็นวันครบรอบ 4 ปีการทำประชามติ เราก็มาขอใช้สถานที่แห่งนี้แล้วเปิดแคมเปญครั้งที่แล้ว หรือ ร่าง หรือสร้างร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ วันนั้น 7 สิงหาปีที่แล้ว วันเปิดแคมเปญมีคนมาเข้าชื่อกัน 200 กว่าคนเท่านั้นเอง วันนี้รวมแล้ว 1,300 แล้วครับ คิดแล้วบ้านเมืองมันก็ขยับมาเยอะนะฮะ วันนั้นได้ 200 กว่าคนในวันแรก แต่ผ่านไป 43 วันได้ไป 100,732 ชื่อ วันนี้เริ่มต้น 1,300 ต้องได้มากกว่าเดิมใช่ไหมครับ ต้องได้มากกว่าเดิมและเร็วกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับ เราและทุกคนจะช่วยกันรวบรวมรายชื่อในภารกิจครั้งนี้อีกใช่ไหมครับ เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่ต้องการช่วยกันรื้อระบอบประยุทธ์มีมากมาย มีเป็นล้านคน ภารกิจข้างหน้า หากันให้เจอ เอาตัวมานั่ง เอาบัตรประชาชนมาถ่ายเซ็นแบบฟอร์มแล้วเก็บมาให้ได้ทุกคนช่วยกันใช่ไหมครับ ง่ายๆแค่นี้ ถ้าให้พวกเราทำให้ไอรอทำให้ไม่กี่คนทำตั้งโต๊ะ มันมีจุดเล็กๆ ไม่กี่จุด วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่คน ถ้าทุกคนช่วยกันทำทุกคนช่วยกันตั้งโต๊ะที่บ้าน ทุกคนกลับไปชวนคนที่บ้าน เอาเอกสารมา ถ่ายมา ส่งไปรษณีย์มา แป๊บเดียวได้ล้านชื่อใช่ไหมครับ โอ้ย ใครจะไปคิดว่าทำตั้งล้านชื่อ ครั้งที่แล้วรู้ป่ะทำแสนชื่อแทบเป็นลม เวลาใส่กล่องแล้วขนไปอ่ะ ยกไม่ขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไร ประเด็นอยู่ที่ว่าคนที่เห็นด้วยกัน แล้วอยากเข้าชื่อด้วยกัน มีมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีเยอะก็เซ็นมา ไอยกกล่องลังเนี่ย ก็ยกได้ คนอยากเซ็นชื่อเยอะคนมาช่วยเข้าชื่อคนมาช่วยถ่ายเอกสารคนมาช่วยยกกล่องลังก็มีเยอะใช่ไหมครับ ไม่ได้ครับ พี่เขาถามว่าเอาบัตรประชาชนคนอื่นมาลงให้ได้ไหมไม่ได้นะ ของลูกก็ไม่ได้ต้องให้เจ้าตัวมาเองต้องให้เจ้าตัวเซ็นเองเท่านั้นนะพี่น้องอย่าไปเซ็นแทนคนอื่นนะเซ็นแทนคนอื่นผิดกฎหมายนะ เอาแบบฟอร์มไปซีล็อกได้ครับรับแบบฟอร์มนี้ไปซีล็อกได้ให้คนที่บ้านถ่ายเอกสารมาแล้วเอามารวมกันนะครับ ตู้ปนลืมละตู้ปนเปิดใหม่ตู้ปน33ปนส ขวัญ ประสานมิตรขอบคุณครับ ตู้ปน33ปนสประสานมิตรนะครับส่งมาที่ตู้ปนนะครับเราจะรอรับอยู่นะครับใครที่เคยทำแล้วครั้งที่แล้ว ทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งข้อเสนอแตกต่างไปข้อเสนอแตกต่างไปครั้งที่แล้วเขาบอกว่า ครั้งที่แล้วคนไม่อยากแก้เขาบอกงี้ เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยได้ยังไง ไม่ห้ามแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเงียบตีเช็คเปล่าข้างหน้าใครทำอะไรก็ได้ไม่ให้ผ่าน ครั้งนี้กูก็ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองมึงจะเอาอะไร ครั้งที่แล้วมีคนบอกว่า ไอ้พวกเสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำเพื่อประโยชน์นักการเมืองทำเพื่อประโยชน์นักการเมืองทั้งนั้นไอ้ห่าคนพูดแม่งนักการเมือง แถมวันนี้นักการเมืองพลังประชารัฐก็เสนอแก้รัฐธรรมนูญเอง เขาบอกว่า จะแก้ใหม่เขียนใหม่ทั้งฉบับทำไมเขียนใหม่ทั้งฉบับไม่ได้เขียนใหม่หมดไม่ได้มันไม่ถูกมันไม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีไม่มีอำนาจอย่างนั้นอย่างนี้ ก็พลังประชารัฐก็เสนอแก้รัฐธรรมนูญเขียนใหม่ทั้งฉบับแล้วตอนหลังก็มาคว่ำเอง ดังนั้น ไอ้มนุษย์พวกที่บอกว่าไม่ควรแก้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ทั้งหมดทั้งปวง ตอแหล ตอแหล แน่จริงมึงพูดมาเหตุผลมันคืออะไร อะไรอยู่ข้างหลัง เราเสนอไม่เอาสว ยกเลิกสวไปเลยสวคนไหนคิดว่าตัวเองควรจะมีคุณค่าอยู่ในตำแหน่งกินเงินเดือนต่อไปมึงพูดมาว่ามึงมีดีอะไร มึงพูดมาว่าทำไมมึงควรจะอยู่ต่อถ้ามึงพูดไม่ได้มึงไม่ต้องตอแหล แล้วไม่ต้องยกเรื่องอื่นไม่ต้องยกเรื่องสถาบันกษัตริย์ไม่ต้องยกเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองไม่ยกทั้งนั้นว่าด้วยเหตุผลดิ ว่าด้วยหลักการดิว่าด้วยข้อมูลดิ ท้าทายมารอบที่แล้ว มีใครมีเหตุผลมาบอกได้ว่าข้อเสนอเราไม่ดียังไงไม่มีแม้แต่คนเดียว พูดออกประเด็นนอกเรื่องอ้อมโลกไปหมดรอบนี้เหมือนกัน มาใหม่มาใหม่ เอ้ยเหนื่อย ทุกท่านครับจะไปละ ครั้งที่แล้วเราเข้าชื่อกัน100,000 ชื่อเอาไปยื่นเมื่อวันที่22 กันยาใครไปด้วยกันบ้าง วันนั้นไปเดินด้วยกันไปยื่นกันใครคิดบ้างว่ามันจะรับเข้าไปแล้วมันจะให้ผ่านทั้งหมดใครคิดบ้าง ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ร่างฉบับนั้นไม่ผ่านแปลว่าเราแพ้ไหม เป็นเรื่องปกติ เรามาชุมนุมกันติดต่อกันเป็นปีแล้วบอกประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปใครคิดว่าประยุทธ์มันจะฟังบ้าง ไม่ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้มันยังอยู่เราแพ้ไหม เราเรียกร้อง <laughs> เราเรียกร้องอีกหลายเรื่องเราต้องการปฏิรูปข้อ 3 สถาบันพระมหากษัตริย์ พูดมาหลายเดือนติดต่อกันแล้ว พูดไปเรื่อยๆก็ไม่มีการปฏิรูปใดๆ เราแพ้ไหม มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น มีอีกหลายยก อีกหลายสนามที่เราต้องอยู่ด้วยกันนะครับทุกท่านครับคสช.ยึดอำนาจปี 57 มีอำนาจเต็มทุกอย่างแต่งตั้งใครก็ได้สั่งอะไรก็ได้ยังใช้เวลาตั้ง3 ปี กว่าจะประกาศรัฐธรรมนูญ 60 ได้เราเพิ่งเริ่มมาไม่ถึงปีนี่เป็นเส้นทางของประชาชนมือเปล่าล้วนๆไม่มีอำนาจอะไร ไม่มีอะไรอยู่ในมือแต่เราสู้ด้วยใจและเราสู้ด้วยเหตุผลและความจริงและเราจะสู้ไปเรื่อยๆถ้าแก้ไม่ได้เราไม่เลิกใช่ไม่ใช่ แก้ไม่ได้ไม่เลิกใช่ไม่ใช่ จะจบแล้ว พิธีกรมาโอเค พิธีกรมาพิธีกรมา พิธีกรครับรู้จักเพนกวินไหมครับ รู้จักฟ้าพรหมสอนไหมครับ รู้จักลุงปนัสยาไหมครับ รู้จักคุณพรชัยที่อยู่เชียงใหม่ไหม ไม่รู้จักรู้จักเหรอพรชัย เขาติดคุกอยู่
ครับ
4 คนนี้ประกาศอดอาหารนะครับประกาศอดอาหารมานานละเพนกวินนี้ก็20 กว่าวันละนะครับ หลายวันเราก็รู้สึกว่าขี้เกียจทำงานแล้วรู้สึกว่าพูดเรื่องเดิมรัฐธรรมนูญพูดทุกวันเลยพูดเบื่อพูดไปพูดมานะครับ ไปเยี่ยมเพนกวินมา ไปเจอเพนกวินตอนไปขึ้นศาลผมไปเจอตอนไปขึ้นศาลนะครับหน้าตา ตั้งคอไม่ไหวแล้วนะครับ ทุกคนที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้พูดอย่างเดียวว่า พวกเขาไม่เป็นไร ขอข้างนอกสู้ต่อไป เขาต้องการอย่างเดียวคือให้เห็นว่าข้างนอกยังไม่ลดละยังไม่ท้อแท้ตราบใดที่เรายังสามารถทำได้อยู่เราทำอย่างน้อยที่สุดเพื่อพวกเขาเราเจอหน้าเขาครั้งหน้าเราจะไม่อายเขาครับเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยิ่งชีพอัชฌานนท์
ขอเสียงให้พี่เป๋า